จะข้ามไปฆ่ามันด้วยทันใดเอ้ยด้วยทันใดมิได้ช้าไม่ฆ่ามันให้สมอุรา ฆ่ามังคโยยังไงก็แล้วแต่จะไปฆ่ามึง
ไอ้เดียว ช้าก่อนพระองค์ท่าน
ช้าก่อนเถิดพระพุทธทิศเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันหาล่วงเกินพระองค์ท่านมิได้อีกดอก คราวนี้พระองค์ท่านจะไปล้างแค้น
พูดดีๆมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เขาเป็นเจ้าอะ
ก็รู้แล้วมึงก็พูดเลยโหมันยืดเกินไป
พระองค์จะไปไหนพระเจ้าค่ะ
ฉันจะไปแก้แค้นเสด็จพ่อเสด็จแม่ของฉัน
หม่อมฉันไปด้วย
หากไม่ว่าการครั้งนี้
หม่อมฉันไปด้วย
แกยอมเสี่ยงชีวิตที่จะไปช่วยฉัน
พระเจ้าค่ะ
แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของฉันในครั้งนี้ฉันก็จะให้แกไป เพราะฉะนั้นแล้ว แกเต็มใจจะไปไหมทำไมเต็มใจฉันจะไม่บังคับ
หาพูดเช่นนี้ไม่ได้ดอก หม่อมฉัน
เป็นไรอ่ะ
ระแวงมึงแล้วหม่อมฉันจะขอไปเกือกทองร้อยบาทติดตามพระองค์ท่านไปตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ
ถ้าฉะนั้นแล้วก็
ไป
ขอบใจมากรีบไปกันเถิด
ไป ไป
ฮะ
สองเทพบุตรมาแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ก็เห็นมึงห้าอะไรตกใจเลยอะ
วันนี้เขามีงานเดี๋ยวเขามาตามมาพรุ่งนี้
มึ งไม่เห็นยังไง
อะไรอะ
มึงไม่เห็นยังไงตรงที่นิ้วกูชี้น่ะ
กูเห็นแล้ว
อะไร
เมนไง พรุ่งนี้ต้องเผาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่แหลมๆนะเมน
ดูมันสิแกบอกมันสิ
สมมุติ
อ๋อ สมมุติว่าอะไร
เป็นป้ายหมายปะใกล้
เฮ้ย ไม่ใช่ป้าย
อ๋อนู่นน่ะยอดหวังนู่นไง
กำแพงเมือง
กำแพงเมือง
เล่นเรื่องอะไรเนี่ย
กำแพงเมือง
กำแพงเมืองสูงเช่นนี้ หากไม่ว่าฉันจะข้ามไปคงข้ามไปไม่ได้
ถูกต้อง
ฉันจะทำยังไงดี
เหยียบหลังหม่อมฉันขึ้นปีนกำแพงไปเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากเมือง
มา
ถ้าหากไม่ว่าการครั้งนี้ฉันแก้แค้นสำเร็จ กลับสู่เมืองเมื่อเวลาใดฉันจะปูตั้งแต่ละวันให้กับแก
มาพระองค์ท่าน
ขอบใจมาก
ขึ้นอุ้ย อย่ารู้สิเสียว
เพราะฉะนั้น ในการครั้งนี้ มันฆ่าพ่อฉัน
โอ้ย
มันฆ่าแม่ฉัน
โอ้ โอ้ เดี๋ยว
มันทำไมจะแค้นใจเองนะ
เดี๋ยวพระองค์ลงก่อนลงแป๊บลงแป๊บ
ทำไมอีกอะ
โมโหให้เสร็จแล้วค่อยขึ้น
คนมันโมโหพ่อแม่ถูกฆ่าตายมันก็ต้องโมโหสิวะ
หยุดโมโหสักแป๊บหนึ่งใจเย็นๆขึ้นมา
โอเค
ต้องโมโห
กูรู้ว่าโมโห
เอ่ย จะข้ามไปฆ่ามันในวันง
เดี๋ยว ลงแป๊บ
เอา
ลงแป๊บลงแป๊บ
โอ้โหอะไรอีกเนี่ย
เรื่องเยอะเหลือเกิน
ต้องเสพาด้วยเหรอ
เอ้า อะไรของเมิร์ฟเนี่ย
เขาลูกชายใครลูกชายพรเทพต้องร้องลิเกจะดีต้องร้องและลำ
จนกว่าจะเสพาเสร็จกูไม่เป็นกระดูกทับเส้นเลยเหรอ
มึงก็ต้องทนสิวะ
กูไม่ไหวอ่ะ
ไม่อดทนพี่ชายเขาสอนไว้เนี่ยพี่ตุ้มเขาบอกไว้ลิเกมันต้องมีการร้องการรำมึงจะมาเดินเข้าเดินออกได้ยังไงมันก็ต้องร้องหน่อยสิวะ
รู้ แต่มึงขึ้นเหยียบหลังเนี่ยผมไม่ไหวไอ้วอนแทนได้ไหมเล่า
เนี่ย เป็นอย่างนี้ไงไม่อดทนอย่างนี้ไงแล้วจะมาบ่นว่า
แล้ว
ไม่
มึงอยากจะดังมึงเล่นแค่นี้มึงยังเล่นไม่ได้เลยเมิร์ฟ
ใช่
อ่ะงั้น